สำหรับวันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องการตั้งผู้ปกครองให้กับ ผู้เยาว์หรือเด็กตามกฎหมายอิสลามกันนะครับ ว่า มีเนื้อหาสาระหรือต้องทำอย่างไรกันบ้างครับ ด้วยมีพระราชบัญญัติ ให้ใช้กฎหมายอิสลามพ.ศ. 2489 ซึ่งบัญญัติขึ้นโดยเฉพาะ ให้ คดีแพ่ง ว่าด้วยเรื่องครอบครัวมรดก ของผู้นับถือศาสนาอิสลาม ซึ่ง คู่ความทั้งหมดมีภูมิลำเนา และมีมูลคดีเกิด ในพื้นที่จังหวัดปัตตานี นราธิวาส ยะลา และสตูล ให้นำกฎหมาย อิสลามว่าด้วยเรื่องครอบครัวและมรดกมาบังคับใช้แทน ประมวลกฎหมายแพ่งและ พาณิชย์ โดยจะมีดาโต๊ะยุติธรรมนายหนึ่ง นั่งพิจารณาพิพากษาพร้อมด้วยผู้พิพากษา ทำการชี้ขาดปัญหาข้อกฎหมายอิสลาม และเมื่อได้ชี้ขาดเป็นประการใด ก็คดีเด็ดขาดไปตามนั้นแหละครับสำหรับผู้เยาว์ในกฎหมายอิสลามก็ให้คำนิยามว่าบุคคลที่ยังไม่บรรลุศาสนภาวะ ไม่มีความสามารถในการทำการปกครองทางการครอบครองหรือทำนิติกรรมตามที่กฎหมายบัญญัตินั้นได้ และจะพ้นจากสภาวะความเป็นผู้เยาว์หรือเรียกว่า บรรลุนิติภาวะตามศาสนภาวะหรือนิติภาวะตามกฎหมายอิสลามได้ก็ต่อเมื่อมีอายุครบ 15 ปีบริบูรณ์ มีน้ำกามเคลื่อนที่สำหรับผู้ชาย และมีรอบเดือนเป็นปกติสำหรับผู้หญิง หาก ผู้ใดไม่ผ่านเงื่อนไขทั้ง 3 ข้อดังกล่าวเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นผู้เยาว์หรือยังเป็นเด็กอยู่ และหากบุคคลนั้นไม่มีบิดามารดา ที่จะใช้อำนาจปกครองในการนำผู้เยาว์ เข้าศึกษาในโรงเรียนหรือไปรักษาพยาบาลในโรงพยาบาล หรือทำหนังสือเดินทาง ทำธุรกรรมต่างๆ เพื่อขอรับสิทธิประโยชน์จากทางราชการอย่างนี้เป็นต้น ไม่ว่าจะเป็นเพราะ บิดามารดาได้ เสียชีวิตไปก่อน หรือถูกทอดทิ้ง หรือทำหน้าที่ไม่ได้ด้วยประการใดๆ ก็ ให้ผู้ที่ดูแลหรือญาติของผู้เยาว์หรือเด็กคนนั้น ยื่นคำร้องต่อศาลเยาวชนและครอบครัว เพื่อตั้งตนเองเป็นผู้ปกครอง ทำหน้าที่ ดูแลหรือทำหน้าที่ปกครองผู้เยาว์เหมือนบิดามารดา ประเด็นดังกล่าวหากท่านไม่สามารถแต่งทนายเข้ายื่นคำร้องต่อศาลได้ ก็ให้ท่านไปพบ กับพนักงานอัยการ คุ้มครองสิทธิ์ในจังหวัดของท่าน ให้ยื่นคำร้องเพื่อให้ศาลมีคำสั่งตั้งเป็นผู้ปกครอง หรือชี้ขาดปัญหาข้อกฎหมายดังกล่าวต่อไปได้ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเว้นแต่ค่าธรรมเนียมศาล และก็หากท่านมีปัญหาข้อกฎหมาย สามารถโทรศัพท์ 1157 เพื่อปรึกษาได้ตลอดเวลาครับ